ก็ตัดตัดตัดใช่ไหม วันนี้นะคะนิวเคลียร์จะย้อนเวลาตัวเองกลับไปตอนป.6 ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนกลับมาพบกับนิวเคลียร์ในช่อง DAILY'NEWCLEAR อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิวเคลียร์จะย้อนเวลาตัวเองกลับไปตอนป.6 ค่ะ โดยการที่นิวเคลียร์จะทำข้อสอบคณิตศาสตร์ป.6 นะคะ คือนิวเคลียร์จบป.6 มานานมากแล้ว แล้วนิวเคลียร์อยากรู้ว่าถ้านิวเคลียร์ตอนเนี้ยกลับไปทำข้อสอบป.6 นิวเคลียร์จะยังทำได้ไหมและจะทำได้กี่คะแนนนะคะทุกคน แล้วด้วยความที่นิวเคลียร์เนี่ยเป็นคนที่สงสัยว่าถ้าเราแบบ ตั้งใจทำข้อสอบแบบ ใช้สมองเลยไม่มีเครื่องคิดเลขไม่มีใครคอยช่วยแบบถ้าไม่ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้กับอีกแบบหนึ่งคือดิ่งก็คือเดี๋ยววันนี้นิวเคลียร์จะ ใช้สปินหมุนนะคะว่าเราจะดิ่งข้อไหนกัน แล้วนิวเคลียร์จะมาดูว่าเราจะทำแบบไหนได้คะแนนดีกว่ากันนะคะทุกคนแต่ขอว่าคลิปนี้ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่ดราม่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มทำข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาถามว่าดินสอ3แท่งราคา10บาท แล้วดินสอ12แท่งจะราคากี่บาทใช่ไหม มันคือบัญญัติไตรยางศ์เราวิธีทำก็คือเราต้องเอา3แท่งใช่ไหม3แท่ง
ราคา10บาทเท่ากับ10ก็ได้แล้วก็1เท่ากับ3ส่วน10เพราะฉะนั้น12แท่งก็ต้องเอา3ส่วน10ไปคูณ12มันจะได้คำตอบนะคะทุกคน12แท่งมันจะเท่ากับ3ส่วน10ไปคูณ12มันก็จะได้
40ใช่จะได้40ใช่40ไหมใช่40จะได้40เพราะฉะนั้นต้องตอบคอควายนะคะทุกคน ต่อไป ทำไมมันยากจัง นงเก็บชมพู่ได้120กิโลกรัมนำไปขาย 90% ของชมพู่ทั้งหมด นงขายชมพู่ไปกี่กิโลกรัม วิธีหาใช่ไหม มันต้องเอา120ไปคูณ
90ส่วน100หรือเอา90แต่หรือว่ามันต้องส่วน100อะเรามาลองหากันดีกว่าค่ะถ้าอันไหนมันใกล้เคียงมันเราก็น่าจะถูกแล้วล่ะค่ะ วิธีหาใช่ไหม น่าจะ120ส่วน90ส่วน100ป่ะหรือว่า90ลองทำไปดีกว่าค่ะ คูณ
แต่ว่าจำได้ว่าถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เราต้องเอาไปหาร100เท่านั้นเพราะว่า เปอร์เซ็นต์มันเท่ากับ100อะใช่เปอร์เซ็นต์มันเท่ากับ100เราก็ตัดตัดตัดใช่ไหม เราต้องเอานี้ไปคูณนี้มันจะได้ 18,000หมื่นเท่าไหร่นะ 10,800เท่าไหร่วะ 10,800แล้วก็เอาไปหาร100ใช่ไหมมันก็จะได้108 คนจะงงว่าทำไมนิวเคลียร์คิดในใจได้ใช่ไหมคะ คำตอบจริงๆคือ จำได้ว่าสมัยป.6 คิดเรื่องนี้เก่งมาก เพราะว่านิวเคลียร์จำได้ว่าไม่ว่ามันจะเป็นโอเน็ตหรือว่าจะเป็นแบบการสอบเข้าโรงเรียนอื่นอะ มันจะมีบทนี้ตลอดเลย แล้วมันจะถ้าเราไม่แข็งแรงเรื่องเนี้ย เราก็จะสอบไม่ได้ คือมันจะมี3เรื่องหลักๆอะน่าจะเป็นเรื่องบทประยุกต์แล้วก็ทศนิยมแล้วก็ เรื่องเขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมแล้วข้างในก็อาจจะมีเลขเงี้ยแล้วเขาจะถามว่าแบบ ไออันที่10อะมันจะเป็นยังไงซึ่งอันนั้นอะมันจะมีวิธีคิดอยู่แต่ถามว่าเป็นคนอย่างนิวเคลียร์ คงไม่มานั่งแบบคือมันจะมีสูตรคิดอยู่นะแต่ว่าคนอย่างนิวเคลียร์ก็คง ไม่นั่งคิดอะค่ะคนอย่างนิวเคลียร์ก็คือจะนั่งหาแบบ อันแรกเป็นยังไงที่สองเป็นยังไงซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องมันจะเสียเวลาในห้องสอบมากนะคะทุกคน เราทำข้อ3กันดีกว่าค่ะทุกคน
2คูณ100หาร12คูณ100ก็คือ12เติม0ก็คือ1,200 1,200แล้วก็1,200หาร60ใช่ไหม1,200หาร60ก็คงต้องหารค่ะ1,200หาร60ใช่ไหม6 1 6 6 2 12
ก็ได้กอไก่ก็คือ20%ค่ะทุกคน ข้อนี้จำได้แม่นเลยเพราะว่าเคยออกสอบอยู่นะคะทุกคน ข้อ4ใช่ไหมคะ
เอซื้อรองเท้าราคา240 บาท ขายขาดทุน 5% เอขายขาดทุนกี่บาทกอไก่6บาทขอไข่8บาทคอควาย12บาทงองู10บาท
ทุกคนลองคิดไป ทุกคนลองคิดพร้อมนิวเคลียร์ดีกว่าแต่ว่าถ้าใครอยากคิดก่อนก็ stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวค่อย เล่น play ต่อตอนที่นิวเคลียร์ลองคิดแล้วกันว่าเราจะคิดเหมือนกันไหมนะคะทุกคน คือจะบอกว่าทุกคนอาจจะงงกับการคิดของนิวเคลียร์นะคะเพราะว่านิวเคลียร์เป็นคนที่ หาทุกวิธีสารพัดการคิดแล้วถ้าอันไหน มันดูแบบใกล้เคียงกับคำตอบที่สุดนิวเคลียร์จะตอบอันนั้นค่ะเพราะว่านิวเคลียร์เป็นคนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์แล้วก็นิวเคลียร์หวังว่าถ้าครูคณิตศาสตร์ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ หนูขอโทษนะคะหนูไม่เก่งคณิต โอเคค่ะมาทำข้อ4กันดีกว่าค่ะทุกคนเอซื้อรองเท้าราคา240 บาทขายขาดทุน 5% ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ย IR เนี้ย basic มากก็คือต้องเอา
240ไปคูณ5แล้วก็หาร100ค่ะทุกคนเพราะว่าขายขาดทุนการหากำไรแล้วก็ขายขาดทุนมันน่าจะเป็น basic ที่สุดแล้วนิวเคลียร์ว่านะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเอา240 240ไปคูณ5 240ไปคูณ5 5 10ใช่0 5 4 20 5 2 10 11 12 12มันก็จะได้1,200นะคะ1,200แล้วเราก็เอาไปหาร100ใช่ไหมหาร100ปุ๊บที่หาร100ก็คือไม่ยากเลยนะคะทุกคนตัด0แล้วก็0นะคะมันก็เป็น
12ก็ต้องตอบคอควายค่ะทุกคน ทุกคนคิดได้เหมือนนิวเคลียร์ไหม โอเคค่ะทุกคนถ้าคิดเหมือนกันก็ทุกคนเก่งมาก แต่ว่ายังไม่ได้เฉลยเลยเอาใหม่เดี๋ยวทุกคนไปดูตอนท้ายวิธีเฉลยของนิวเคลียร์นะคะ ไปทำข้อต่อไปกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราทำกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองแบบดิ่งกันบ้าง วิธีดิ่งของเรานะคะ เราจะใช้ iPad แล้วก็เดี๋ยวเราจะสปินนะคะ ถ้าเราได้ข้อไหนอะเราก็จะดิ่งแบบ10ข้อ10ข้อตรงนั้นอะเราก็จะแบบดิ่งยาวลงมาเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบไหนจะได้คะแนนเยอะกว่ากันเรามาสปินกันดีกว่าค่ะทุกคน แต่คือเมื่อกี้ที่นิวเคลียร์สังเกตนะ ที่เราทำกันไปเมื่อกี้มันตอบข้อกอไก่กับคอควายเยอะมากอะงองูกับขอไข่มันแทบจะไม่มีเลยนะจริงๆมาสปินกันดีกว่าค่ะทุกคน เยี่ยมอีกแล้วคอควายเหรอ คอควายนะคะทุกคน เราจะทำถูกกี่ข้อ เดี๋ยวเราจะมาดิ่งคอควายกันนะคะทุกคน
คอควายหมดเลยเหรอคอควาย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 
ก็อันนี้เป็นฉบับสำหรับที่เรา ดิ่งนะคะ แล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะ จะเป็นฉบับที่ เรา คิด เรานั่งคิดกัน
นานมากมากเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบกันนะคะว่า แบบไหนจะได้คะแนนเยอะกว่ากันนะคะ ทุกคน เราจะมาตรวจคำตอบกันเลยค่ะทุกคนวิธีการตรวจคำตอบเว้ยเอาใหม่ วิธีการตรวจอุ๊ยอ๋อใช่ วิธีการตรวจคำตอบของเรานะคะ ก็คือเราจะ ก็คือมันก็คือตรวจธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าก็คือแค่พูดให้มันดูอลังการงานสร้างแค่นั้นเองทุกคน เดี๋ยวเราจิ้งจกบอกแล้วว่าไม่มีทางได้แน่นอนจิ้งจกยังพูดเลยทุกคน เราจะตรวจคำตอบกันนะคะทุกคน ข้อหนึ่งใช่ไหมข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งตอบคอควายเห็นไหมคอควายอีกแล้ว ข้อหนึ่งเราถูกนะคะ ข้อหนึ่งใช่ไหมข้อหนึ่ง ข้อสองตอบคอควายใช่ไหมทำไมข้อสองมันตอบคอควายอะ ทำไมข้อสองมันตอบคอควายอะ ทำไมข้อสองมันตอบคอควายอะไม่คือเขาผิดหรือว่าเราผิดหรือยังไงงงอะเพราะว่ามันก็ไม่เคยคิดถูกนะโอเคค่ะทุกคนเราลองใช้เครื่องคิดเลขกันดีกว่านะคะทำไมมันตอบคอควายอะเดี๋ยวเรามาใช้เครื่องคิดเลขกันดีกว่านะคะทุกคนอันนี้คือเฉลยเราขออนุญาตใช้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเครื่องคิดเลขกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะเครื่องคิดเลขหาย
นิวเคลียร์จะมารวมคะแนนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารวมคะแนน ที่เราตั้งใจทำกันก่อนดีกว่านะคะ ที่เราตั้งใจทำได้ข้อหนึ่ง ได้2 3 4 5 6ได้7คะแนนนะคะสำหรับการที่นิวเคลียร์คิดเองได้7คะแนนนะคะ7นะคะ7เต็ม10ส่วนที่นิวเคลียร์ดิ่งได้1
2 3 4 5
ได้5คะแนนนะคะทุกคน นิวเคลียร์ก็สรุปเป็นว่า ทุกคนควรจะตั้งใจทำดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราดิ่งอะอย่างแรกเลยมันดูแบบเรา มันดูเหมือน <laughs> มันดูยังไงไม่รู้อะแต่ว่านิวเคลียร์แนะนำว่าให้ทุกคนตั้งใจทำดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่า มันคือความตั้งใจของเราอะอย่างเช่นทุกคนไปสอบเข้าโรงเรียนใช่ไหม สอบเข้าโรงเรียนอื่นอะไม่ว่าจะเป็นม.1 ม.3 หรือว่าการสอบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย มหาลัยต้องสอบเข้าใช่ไหมอะนิวเคลียร์ไม่มั่นใจ หรือว่าเขาต้องยื่นพอร์ต โอเคค่ะทุกคน คือนิวเคลียร์จะบอกว่าแนะนำให้ทุกคนตั้งใจทำดีกว่านะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำแล้วอะเราก็ควรให้มันตั้งใจทำดีกว่านี้ ไม่ควรที่จะดิ่งนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนนิวเคลียร์แนะนำว่าเหมือนที่พูดไว้คือตั้งใจดีกว่า ไม่แนะนำให้ดิ่งไม่ว่าจะวิชาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ตามชะตากรรมค่ะทุกคน สรุปวันนี้นะคะ ทุกคนนิวเคลียร์สรุปออกมาแล้วว่า ตั้งใจทำดีกว่าดิ่งนะคะ ทุกคน ตั้งใจทำดีกว่าดิ่งนะทุกคน ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนดิ่งนะคะ เพราะว่า คะแนนมันอาจจะได้น้อยแต่ว่านิวเคลียร์ก็ ไม่รับรองว่าการที่เราดิ่งบางวิชาหรือว่ามั่วบางวิชามันอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าก็ได้ มันก็แล้วแต่ดวงนะคะ ทุกคนก็ไปไหว้พระกันเอาเองนะคะ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ นิวเคลียร์ก็เหนื่อยมาก เพราะว่าเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปตอนป.6 เลย เพราะว่านิวเคลียร์รู้สึกว่าตั้งแต่จบป.6 มา การง่ายของคณิตศาสตร์มันไม่มีอีกเลย มันไม่มีอีกเลยจริงๆ เพราะว่า เข้าใจแหละว่ามันก็ต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆความยากใช่ไหม อย่างที่นิวเคลียร์เคยบอกนะคะ ทุกคนเหมือนเมื่อกี้เลยที่บอกไปก็คือ ถ้าทุกคนมีโอกาสได้แบบ ไปสอบหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโอเน็ตหรือว่าการสอบเข้าที่ไหนก็ตามอะหรือว่าการสอบปลายภาคกลางภาค ทุกคนไม่แนะนำให้แบบ เสี่ยงอะไรแบบนิวเคลียร์นะคะ เพราะว่านิวเคลียร์รู้สึกว่า คะแนนอะมันสำคัญมากเลยไม่ว่าจะเป็นคะแนนสอบกลางภาคหรือปลายภาคอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพอเราสอบปุ๊บมันก็จะออกเป็นเกรดใช่ไหมแล้วเกรดพวกนั้นอะเราก็อาจจะต้องเอาไปต่อที่โรงเรียนอื่นหรือว่าต่อมหาลัยอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ถ้าเรายิ่งแบบไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าไม่ตั้งใจสอบอะ คะแนนมันก็จะอาจจะน้อยแล้วความฝันของเรามันก็อาจจะแบบ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราฝันไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยเกรดเราก็จะน้อยใช่ไหมพอเกรดน้อยปุ๊บ ในบางคณะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เกรดสูงแบบแพทย์อย่างเงี้ยทุกคน ก็แนะนำให้ทุกคนตั้งใจทำดีกว่านะคะเอาคะแนนดีๆไว้ก่อนเราอาจจะแบบมีโอกาสมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้ก็แนะนำให้ตั้งใจทำดีกว่านะคะไม่แนะนำให้แบบ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้ไม่เอานะคะเพราะมันไม่ถูกต้องแล้วก็ แบบแต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ดิ่งได้นะคะทุกคนแต่ว่าอย่าหลายข้อแล้วก็ถ้าข้อไหนทำไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนนะทุกคนใครที่แบบมีทริคการสอบหรือว่าการอ่านหนังสือก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคน วันนี้นิวเคลียร์ก็เหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวนิวเคลียร์ ไปพักผ่อนแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิวเคลียร์ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็นิวเคลียร์ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะ เพราะว่านิวเคลียร์เนี่ยถ้าตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนมากเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน แล้วก็นิวเคลียร์ก็ชอบพูดคำว่าโอเคค่ะทุกคนมาก วันนี้นิวเคลียร์ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคน ทุกคนสามารถติดตามนิวเคลียร์ได้ตามตรงนี้เลยค่ะทุกคน ทุกคนสามารถติดตามนิวเคลียร์ได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นิวเคลียร์ไปจริงๆแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน นิวเคลียร์ไปก่อนค่ะ